ขอน้อมกราบ คารวะพ่อครูและหมู่สงฆ์ทุกรูปครับ ขอเจริญธรรมสำนึกดีกับพวกเราทุกๆคน วันนี้ก็พิเศษเนาะวันเสาร์ มากันหลากหลายที่หลายแห่ง เมื่อเช้าเห็นโยมบุญยังกับแม่บ้านเดินไปเยี่ยมทางโรงช่าง อาตมาก็เก็บเศษเหล็กอยู่ ก็ได้ ทักทายถามกันเล็กๆน้อยๆจากไปวัดนานจากวัดไปนาน ก็เลยไม่รู้ข่าวความเป็นอยู่ ของทางสมณะ ว่าท่านตายไปกี่องค์แล้ว <laughs> ท่านฉันตโสท่านก็จากไปนานแล้ว หลวงพ่อดินดี ใครอีกหลวงพ่อนาทอง เมื่อวัยนี้ก็ท่านคำดินใคร นานุ่ม โอ้หลายองค์แล้วล่ะ เออ นะ แล้วกลับมาอาจจะไม่เห็นพวกอาตมาก็ได้นะเนี่ย เออไปจากไปก่อน เออ ก็เจออาจารย์กมลวันนั้นคุยกันไว้นะ คุยกันไว้ตอนนี้มีไอเดียใหม่ๆว่างั้น ไอเดียอะไรรู้ไหม เนี่ยใครสนใจ ถ้าว่างไม่รู้จะว่างหรือเปล่าเนี่ยวันนี้จะสาธิตทำ ที่ปลูกผัก เออ เห็นพูดแล้วอาตมาปิ๊งเลยนะ บอกโอ้มันจะต้องมี มีเทคนิคมีอะไรเพิ่มเติมเนาะ เอาละ เออ แล้วหลังกินข้าวว่างหรือเปล่า เออ เออนั่นแหละวันนั้นนัดกันไว้ละ นัดกันตอนเย็นเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันว่างั้นอ้าว รุ่งเช้ารีบไปเลย เพราะว่าไม่ได้วางแผนล่วงหน้าหรอกเหตุปัจจัย มันไม่แน่นอนเนาะ เออได้รับโทรศัพท์ต้องรีบเดินทาง นี่ วันนี้ต้องคุยกันแล้ว ในฐานะอะไรรู้ไหมนักเกษตรด้วยกัน <laughs> คนชอบเกษตร เดิมทีไม่ได้ชอบเกษตรนะ แต่ไม่รู้มันมาคบคุ้นอยู่ กับ นี่แหละชาว ชาวอโศกบ้าง แล้วก็ไปเรียนเกษตร ไปตั้งห้าปีอะเนาะ โอ้ไม่น่าเลย จากเดิมทีเป็นนักกีฬา เรียนเกษตรนี่เล่นแต่กีฬานะ ไม่ได้ไปตั้งท่าตั้งใจที่จะไปเรียนให้มันรู้เรื่องเกษตรหรอก เนี่ยท่านดินทองถามว่าโอ้ยท่านเตคงจะทำเกษตรทำอะไรเป็นหมดนะเรียนเกษตรว่างั้น เปล่าผมเล่นเป็นแต่เตะตะกร้อฟุตบอลแล้วก็เป็นนักวิ่ง สมัยเรียน เออ เออเอากีฬาเป็นหลัก เออเรื่องวิชาการเนี่ยโอ้ยไม่ต้องพูดแล้ว เออก็ถูๆไถๆไปกับเขาไปอย่างนั้นแหละเอาเอาพอแค่สอบผ่าน อ่าสอบ สอบซ่อมบ้างตกบ้างก็เอาไม่เป็นไร แต่แม่นี่อยากให้เป็นเจ้าเป็นนายนะ ได้เป็นนายตั้งแต่อายุสิบห้าเดี๋ยวนี้ก็ให้ทำบัตรประชาชนแล้ว เป็นเจ้านี่ก็ ยากหน่อยเนาะ เป็นเจ้าเป็นนายสำนวนคนมันนอกไม่ว่าอย่างนั้นนะ โอ้ยลูก โตไปให้เป็นเจ้าเป็นนายจะได้สุขสบายไม่ต้องมาลำบากเหมือนพ่อแม่ นี่คือความหวัง ทุกวันนี้ก็สบายแล้ว สบายยังไง นี่เองพวกเราก็สบายกันทุกคนแหละ เลยเพราะสบายใจ เนี่ยมาเจอธรรมะแล้วสบายใจไหม ถ้าใครยังทุกข์ใจอยู่แสดงว่า ยังไม่ได้ เห็นธรรมะ ถ้าเห็นธรรมะแล้วจะสบายใจ เห็นธรรมะคืออะไร เห็นความจริง เข้าใจความจริง ความจริงในโลก ในสมมติโลก โลกวิทูเรารู้โลก โลกุตละเราอยู่เหนือ เหนือโลกี เราไม่หลงโลกี เนี่ยวันเมื่อวานนี่ว่า ท่านสยามมาข่าวมาเปิดให้ดู โอ้เห็นแล้ว คนนี้มันหลอกกันเก่งจริงเลย แม้แต่แมงกะชอนก็ยังหลอกกันเลย <laughs> เออ เมื่อวานนี่ เขาเปิดเปิดเสียงแมงกะชอน อ่าแล้วก็ อะไรอ่ะเอาไฟ เอาไฟส่องไว้ไฟนีออนนะ อ่าแม้แต่ไฟตามโซลาร์เซลล์ก็ตามไฟนีออนแล้วก็เอากะละมังถัง ถังน้ำตั้งไว้ ข้างล่างใต้หลอดไฟ แล้วก็เปิดเสียง แมงกะชอนมันอยู่ในรัศมีใกล้ๆนั้น มันมาลงที่ถังน้ำนั่นหมดเลยนะ โอ้โหได้เยอะมากเลย เนี่ยคิดดูซิคนมันจะหลอกเก่งขนาดไหน <laughs> แม้แต่สัตว์ยังถูกหลอกเลยใช่ไหม เอออย่าไปพูดถึงหลอกคนด้วยกันเลย เดี๋ยวนี้อาจารย์กมลนี่ก็โดนหลอกแล้วนะ รู้ว่าเขาหลอกแต่ก็เต็มใจให้หลอกหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้มาก่อนเนาะ เออถ้า ถ้ารู้ก็คงไม่โดนหลอกหรอกเนาะ ก็เพราะไม่รู้ไง มันมาเนียนไง เออโอ้โหมาเป็นญาติมาเป็นเพื่อนมาเป็นอะไรอีกหวังที่จะ อะไรอ่ะ ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลเราอะไรก็แล้วแต่เถอะ อย่างวันนั้นสิกมาศกล้าคำฝันพูดถึงว่ามีโยมไปสารภาพที่งานปลุกเสกว่างั้น อ่า อ่าเนี่ยเขาจะมาช่วยเนี่ยโครงการคนละครึ่งที่ร้านกำไรมากไม่เอาที่จริงสิกมาศไม่ออกชื่อหรอกแต่แต่มาออกชื่อ <laughs> ร้านกำไรมากไม่เอามีโครงการคนละครึ่ง แม่ทำยังไงตอนนี้ทำไมไม่ทำอันนั้นอันนี้ต่ออะไรเนี่ย เดี๋ยวเขาจะ ปรับเอานะอะไรเนี่ย เราก็กลัวโดนปรับบ้าง แล้วก็เราก็อยากจะ บริการประชาชน เนี่ยหนูจะช่วยเนี่ย หนูมีวิธีจะช่วยอย่างนั้นอย่างนี้อ้าวแม่กดโทรศัพท์ตามหนูบอกนะว่างั้น เออ โอ้เราก็หวังว่าเขาจะช่วยเนาะก็เลยกดตามที่เขาบอก กดไปกดมาอ้าว ไปดูเงินในธนาคารหายเกลี้ยงเลย <laughs> หมดไปสองแสนห้าว่างั้น เออกดไม่กี่ทีนะ มันร้ายกาจมากเลยคนทุกวันนี้ <laughs> ยังมีอีกหลายเจ้าแม้แต่ที่สีมาก็เหมือนกัน เออเขาเป็นเจ้าหน้าที่อะไรไม่รู้ขอตรวจสอบเส้นทางการเงินหน่อย อ้าวลองโอนเงินมาสิเนี่ยครูตอก็โอนให้ทันทีเลยโอ้ทำไมว่าง่ายจังเลยครูตอเนี่ย ไปทำความผิดอะไรมาอย่างนั้นอย่างนี้เขาขู่ไว้เลย แล้วก็รีบโอนให้เขาเลย เออเรียบร้อยหมดไปเท่าไหร่ไม่รู้เจ็ดแปดหมื่นหรือไงนะครูตอ เออที่สันติอโศกก็เหมือนกันว่างั้น โอ้เดี๋ยวนี้ น่ากลัวนะ อยู่กับในสังคมยุคนี้ ยุคแห่งอะไรไม่รู้ แห่งความหลอกลวงใช่ไหม <laughs> เออมันหลอกกันได้สารพัดละเพเนาะ นี่แหละเราก็ต้องมารู้เท่าทัน เหตุที่เขาหลอกได้ มันก็มีหลายเหตุเหมือนกัน เออ เหตุอะไร เลยเพราะ ความโลภเนี่ย เขาเอาความโลภนำเออเขาเอากิเลสความโลภ หลอกเช่นเมื่อก่อนเขาก็หลอกให้ซื้อหวย อ่าพวกเราหลายคนโยมเล็กเคยไหม หลอกให้ซื้อหวยอ่ะ <laughs> ซื้อลอตเตอรี่ใช่ไหม อ่า เล่นการพนันอะไรพวกนี้แหละเอาว่าโอ้ย ลงทุนแค่นี้น้อยๆนะลงทุนบาทหนึ่งเขาจะให้เท่าไหร่ห้าร้อยนั่นน่ะเจ็ดร้อยเลยเหรอ บาทหนึ่งเจ็ดสิบเลขสองตัวเหรอ ถ้าสามตัวนะร้อยหนึ่ง ถ้าซื้อบาทหนึ่งได้ห้าร้อยนะ เนี่ยโอ้ยทำไมใครจะไม่เอาเนาะลงทุนแค่บาทเดียวได้ตั้งห้าร้อยนะ <laughs> เออมันมีวิธีการเยอะแยะเลยอาตมานี่เป็นนั่งเฝ้ากุ้งไก่ไฮโลทำไมเป็นเด็ก นะมีเพื่อนบ้างไหมนะแถวนี้โยมมันยัง เคยไปนั่งเฝ้าบ้างไหม เออเล่นกุ้งไก่ไฮโลเนาะถ้าตดนี่ได้ได้เพิ่มขึ้นนะ ถ้าลงตัวกุ้งตัวไก่ตัวเหรียญน้ำเต้าปูปลาอะไรเนี่ย ตัวต่อตัวได้ ลงเป็นหนึ่งบาทก็ได้ เพิ่ม มาหนึ่งบาทเป็นสองบาท ถ้าถ้าตดล่ะ ได้กี่เท่า เออได้สามเท่าหรือสี่เท่าเนี่ยจำไม่ได้แล้ว นานแล้ว เออเนี่ยเล่น มีตดมีกัก มีเต็งนั่นน่ะ <laughs> เออไฮโลก็เหมือนกันมีต่ำมีสูงมีสิบเอ็ดไฮโลอะไรเนี่ย โอ้ยเนาะ เนี่ยเราก็เพลินไปกับเรื่องพวกนี้แหละ การพนงพนันก็อยากจะได้ อยากจะได้มาง่ายๆสบายๆก็หาวิธีการกัน เดี๋ยวนี้คนมันก็มักง่ายเหมือนกันหาวิธีจะได้เงินง่ายๆได้ไวๆรวยไวๆ ไปทำอะไรดี ฮะ ฮะโยมมันยังจะไปทำอะไรอยากได้เงินเยอะๆไวๆ เดี๋ยวนี้ ขายยาบ้าเนาะ <laughs> ข่าวจับยาบ้าเนี่ยโอ้โห ถ้าเปิดดูก็น่าจะมีกันทุกวันละมั้งเนี่ย เออเนี่ยแถวฝั่งโขงแถวประเทศลาวเนี่ยส่งมา ขายประเทศไทยบ้างไทยส่งไปขายลาวบ้าง แถวทางทางเหนือ แถวแม่น้ำเมย แถวกะเหรี่ยงแถวพม่าแล้วนะนะ เขาบอกว่าแหล่งยาบ้าใหญ่ที่สุดอยู่ที่ไหน พม่าเขาว่าอย่างนั้นนะแถวสามเหลี่ยมทองคำ เขตติดต่อชายแดนประเทศไทยนี่แหละ เออแหล่งใหญ่มากเลย เดิมทีนี่มีขุนสา ถือว่าเป็นหัวหน้าใหญ่ที่สุด แล้วก็ คือเขาบอกว่าพัฒนาประเทศด้วยการขายยาบ้าเอาเงินมาพัฒนาประเทศ ก็เลยลงมือตั้งหน้าตั้งตาผลิตยาบ้าอย่างเดียว ใครอยากรู้สูตรทำยาบ้าบ้าง มีคนมาจดสูตรให้อาตมานั้นเนี่ย เมื่อก่อนอยู่สมัยอยู่สาลีนะ <laughs> เออเอาอาตมาก็เวลาโยมมาอบรมก็เลยบอกสูตรเขา เนี่ยไม่ต้องไปหาซื้อกินทำกินเองเลยเหมือนกันนะ <laughs> เออจะได้ เออพึ่งตนเองเศรษฐกิจพอเพียงเออไม่ต้องไปหาซื้อ มันแพงเมื่อก่อนเม็ดละร้อยนะเดี๋ยวนี้เหลือเม็ดละเท่าไหร่ สามบาทห้าบาทเอง โอ้ทำไมราคามันถูกจังเลยนะ เออเด็กชั้นอนุบาลก็หาซื้อกินได้แล้วเดี๋ยวนี้ เขาไปทำในรูปรูปอะไรลูกอมอ่ะ ก็ติดกันงอมแงมแล้ว ยาบ้า อ่ะอย่างพวกเราก็มารู้แล้ว รู้ความหลอกในโลก อ่ามันหลอกได้มากมาย ตั้งแต่อบายมุขสิ่งเสพติดหยาบๆเรารู้แล้วเราไม่ถูกหลอกแล้ว เหล้าบุหรี่การพนันอะไรต่างๆพวกนี้มันเห็นง่ายมันเห็นชัด ตัวหลอกพวกนี้ ก็เลยเลิกง่ายแล้วก็โทษภัยก็เห็นชัด แต่ถ้าหลอกขึ้นมามากกว่านั้นน่ะ อะไรถูกหลอกอะไรอีก การอยู่การกินแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรพวกนี้ก็หลอกนะเนี่ย เสื้อผ้าชุดนั้นชุดนี้แฟชั่นอันนู้นอันนี้ โดยเฉพาะใครที่ถูกถูกหลอกง่ายเรื่องแฟชั่นน่ะ <laughs> บรรดาสาวๆทั้งหลายเนาะ โดยเฉพาะพวกผู้หญิงนี่แหละ ผู้ชายก็ถูกหลอกเหมือนกันเดี๋ยวนี้ แต่งเนื้อแต่งตัวเนี่ยแข่งกัน เครื่องสำอางเครื่องฟอกเครื่องทาเครื่องอะไรเนี่ย หลอกกันโอ้เต็มบ้านเต็มเมือง ที่หลอกได้เนียนยิ่งกว่านั้นอีกคือหลอกอะไร อาหารการกิน เออ มันมีอะไรมาหลอกในอาหารการกินพวกเราถูกหลอกไหมนะ เออ หลอกว่าอันนี้อร่อย คุณค่าสารอาหารวิตามิน แต่ถ้าวิตามินจริงๆอ่ะ ข้าวกล้องถั่วงานี่สุดยอดแล้ววิตามิน ผักสดผลไม้ แต่ว่าเขาปรุงแต่งเขาทำมันโน้นอันนี้มาเป็น ผัดเป็นแกงเป็นอะไรมาเนี่ยสารพัดนั่นแหละ โดยเฉพาะคนไทยเพราะว่าคนไทยนี่สุดยอดนะนัก เป็นกุ๊กเนี่ยนะเป็นพ่อครัวเป็นแม่ครัวเนี่ยปรุงเก่งมากเลย จนฝรั่งมาเมืองไทยเนี่ยติดใจเลย อาหารไทยนี่ถือว่าโอ้ ยิ่งกว่า ของฝรั่งว่างั้นฝรั่งยังปรุงไม่เก่งนะ มันก็แค่เอาอาหารเก่าๆมาผสมกันบอกว่าเป็นพิซซ่าว่างั้น คนไทยก็ยังถูกเขาหลอกกันได้นะ <laughs> เออก็บอกว่าอาหารที่เหลือเอามาผสมกันเนี่ยมัน อะไรใส่เข้าไป แต่มาดูมันเหมือนกับ อะไร เออเห็นเตบอกว่าเหมือนอ้วกอ้วกสุนัข <laughs> พูดในเพราะๆหน่อยนะอ้วกสุนัขเหมือนกันนะ อ่ามันเป็น ยางยืดเป็นอะไรไม่รู้ล่ะ หลายๆอย่างผสมปนเปกัน แต่คนก็ ชอบอะนะ แล้วแต่ว่าใครจะไปชอบแบบไหน อาหารฝรั่งมีไม่กี่อย่างหรอกไม่เหมือนอาหารคนไทย ปรุงแต่งได้เยอะมากมายจบลงตรงนี้ดีกว่าเจริญธรรมทุกๆคน
ก็ขอน้อมน้อมในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอกราบคารวะพระครูด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ขอกราบบันเตและหมู่สมณะทุกรูป อาเจริญธรรมสวัสดีญาติโยม วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือน พอสิ้นเดือนแล้วก็ต่อจากนั้นก็วันที่ห้านะ ห้าถึง สิบเอ็ด ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอ็ดนะ เดือนเมษายนเนี่ยข้างหน้าเนี่ยนะ ปีสองห้าหกหกเนี่ยก็จะจัดงาน ปลุกเสกพระแท้ๆของพุทธที่ราชธานีโศกจังหวัดอุบล แล้วก็ต่อด้วย งานตลาดอริยะ สิบสามสิบสี่สิบห้าแล้วนะ นะ เนี่ยช่วงนี้แหละนะ พวกเราก็ไปร่วมงาน กันที่โน่นนะ ใครจะไปก็เชิญได้นะ อยู่ยาวเลยเป็นเป็นครึ่งเดือนแล้วนะ คราวนี้นะ เมื่อกี้นำ สวดมนต์ไหว้พระ บูชาพระรัตนตรัยเมื่อกี้นี้ ให้แมลงมุมอะไร มาเกาะอยู่ที่ไม้นะ ตอนแรกมันก็มองดูเฉยมันคงจะเกาะเฉยๆมั้งอ้าวเกาะไปก็มากระโดดมาเกาะจมูกกันมาอีก แล้วกระโดดกลับไปอีกเกาะนี่โอ้ ก็เลย <laughs> ว่ามันจะเอาไงกับเราแน่ <laughs> ก็กลัวมันยังควรจะกัดเหมือนกันนะแต่มันไม่กัดมุม นะฮะ <coughs> เออไม่ไม่กี่วันนี้ดูข่าวเออ คนเราทำไมเนรคุณบุพการีในพิลึกพิลือไงนะ เออมีพ่อเอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่า แม่กับลูก แม่ก็แก่ชราผมขาวแล้วนะแก่มากแล้ว ลูกก็เมา เมาแล้วก็ตีแม่นะ จนโอ้ย โดนตีอยู่เรื่อยนะ เมื่อเมาทั้งคู่หรือเปล่าเมื่อเมาคนเดียว ใช้ด้ามด้ามเสียมด้ามอะไรก็ตีนะด้ามเสียมมันน้อยที่ไหนนะ นะโยมโยมโกเนาะด้ามเสียมมันก็โอ้โห ตีตีแม่ตัวเองอะแม่อายุมากอะ เจ็ดสิบกว่าแล้วมั้ง ดูข่าว ทำไมเป็นลูกทรพีอะไรขนาดนี้นะ ตีแม่ตัวเอง จน ที่ทำท่าทำเอาอะไรมาขอขมาเอาธูปเทียนมาขอขมานะ แกไม่รับเลยนะ เออแกไม่รับ เอาไปอย่างนั้นแหละ ไม่ไม่ยอมรับเลยนะไม่ยอมรับขอขมา อะไรเลย แกก็เกิดมาชาติไหนอยากมีลูกนะ <laughs> อยากมีลูก เมื่อจริงๆจะทำได้เปล่า <laughs> นะเพิ่งเห็นเออ คนเราเนี่ยนะ ทำไมอกตัญญู พ่อแม่เลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยกันมันตีกันเนาะ จนแม่ไม่ฝาบสาบส่งนะ เออ ไม่ยอมรับเป็นลูกก็เลยนะ จะเกิดหรือเปล่าเออยังมีลูกจะเกิดจะเกิดมาจะแต่งงานหรือเปล่าเนี่ยนะ เนาะ ต้องล้างกิเลสนะ ถ้าละกิเลสตัวเดียวเนี่ยมันจะไม่ต้องมาเกิดอีกนะ อย่างพระเจ้าหรือว่าเราพระอรหันต์ ถ้าถืออรหันต์แล้วเนี่ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์เลือกได้นะ ไม่มาเกิด อย่างคันอย่างลงจิตวิญญาณ สู่ครรภ์มารดาก็ได้ ไปรับเลยก็ได้ได้ก็ได้มีทางเลือกสองทาง เป็นบุคคลอมตะนะ เกิดก็มาเกิดใหม่ก็เป็นโพธิสัตว์ใหญ่ไปเรื่อยนะระดับ สี่ระดับห้าหกเจ็ดแปดเก้า แปดเจ็ดเจ็ดระดับพระครูเนี่ยก็บำเพ็ญบารมีระดับแปด วันนี้นะ เนี่ยมีสิทธิ์พระสุดโพธิสัตว์ใหญ่มีสิทธิ์เลือกยาเลือกได้ ตั้งแต่ละหันขึ้นไปนะ มาฟังดู คุณสมบัติของพระอรหันต์ นะพระครูกล่าวไว้สิบสองประการ โอ้ ใครใครได้ฟังแล้วจะโอ้โหนะ สุดยอดเลิศยอดประเสริฐขนาดนี้นะความเป็นพระอรหันต์เนี่ยนะไม่มีอะไรเทียบเทียมได้นะเราว่านะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นจอมจักรพรรดิอะไรใหญ่ๆโตๆเป็นประธานาธิบดี เป็นนายกรัฐมนตรีกี่สมัยกี่สมัยอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ยิ่งใหญ่เลยนะ สู้ความเป็นพระอรหันต์ไม่ได้นะ ฟังแล้วหนึ่ง เป็นคนหมดทุกข์ แค่ข้อแรกนี่ก็สุดยอดแล้วโยมยังนะโอ้ ว่าใครเกิดมาไม่ทุกข์บ้าง โยมติ๋ม ทุกข์ไหม ทุกข์โยมติ๋มยอมรับทุกข์ใครว่า สุขสนุกสนานเนี่ยนะ เออ สอง เป็นคนไม่มีภัย ไม่มีภัยใครนะ มีพิษไม่ภัยใคร เป็นพระอรหันต์นะ สามเป็นคนมีคุณค่า มีค่าไม่ใช่คนที่ว่า ต่ำต้อย ด้อยค่าไม่มีคุณอะไรเลยนะมีค่าอะไรเลย เออเป็นคนมีค่านะ คนมีค่าเนี่ยนะ คนจะมีค่าหรือคนไม่มีค่า ค่าตัวแรกนี่คอควาย ไม่เอกสระอาไม่เอกนะ ตัวหลังเนี่ยคนไม่มีค่าคือคอละคัง สระอาไม่เอกไม่มีเนี่ยไม่มีค่าต้องไม่มีค่า เออ ไม่มีที่จะเป็นคนมีค่าขึ้นมาได้นะ สี่ เป็นคนทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นถ่ายเดียว ทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นไม่ใช่ทำเพื่อตัวเองเพื่อตัวเองไม่มี ไม่เห็นแก่ตัวอะไรนะทำเพื่อประโยชน์เพื่อผู้อื่นอย่างเดียว ห้าเป็นคนไม่โลภไม่โกรธไม่หลง ก็ลงมาที่กิเลสอีกแหละนะ หมดโลภหมดโกรธหมดหลงแล้วมันจะไม่มีอะไรสบายเท่านี้นะ ไม่มีตัวทุกข์อีกแล้วนะ ไม่มีเหตุแห่งทุกข์อีกนะ หกเป็นคนมีเมตตาจริง ไม่เมตตาหลอกๆนะ ไม่ใช่ เมตตาเพียงแค่หน้าฉากเฉยๆนะ ไม่ใช่ เออ แบบหน้า ไม่ใช่หน้าไหว้หลังหลอกนะเมตตาต่อหน้าก็เมตตารับหลังเท่าที่ไหนก็เมตตาตลอดนะ เจ็ดเป็นคนมีอุเบกขาจริงแท้นี่ จิตอุเบกขานี่ก็ก็จิตแห่งนิพพานนะเนาะ ฐานแห่งนิพพาน ไม่ดูดไม่ผลักไม่รักไม่ชังไม่ไม่สุขไม่ทุกข์ ก็สุดยอดแล้วอุเบกขานะ แปดเป็นคนไม่ทำบาปแล้ว ทำแต่กุศล นะทำบาปไม่มี ข้อเก้าเนี่ยเป็นคนทำแต่กุศลก็ต่อมาชัดเจนเลยนะบาปก็ไม่ทำทำแต่กุศล ทำไปเถอะได้ทำก็เลยนะ แต่บาปนี่หยุดได้ให้เร็วที่สุดนะไม่ทำบาปเลยพระอรหันต์นี่นะ ข้อสิบเป็นคนได้ประโยชน์ตนครบแล้ว นี่ ประโยชน์ตนคืออะไร ประโยชน์ตนก็คือ ชำระล้างกิเลสใช้บุญใช้ฌาน ใช้ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยชำระล้างกิเลส เกลี้ยงเกลี้ยงนี่คือประโยชน์ตนได้แล้วนะ หมดครบแล้วนะ ไม่มีกิเลสเหลือโผล่ มาทำให้ทุกข์เดือดร้อนได้ไม่มีสิ้นเกลี้ยงนะนะ พระอรหันต์นะ สิบเอ็ดเป็นคนรู้จักสวรรค์นรก และนิพพาน ชัดเจนนะไม่พร่าไม่มัวไม่คุมไม่เครืออะไร รู้อันนี้สวรรค์นรกนิพพาน ชัดเจน สิบสองเป็นคนรู้จักนิพพานสมบูรณ์อันนี้สุดยอดเลยนะ นิพพานนี่ก็ แน่นอนอยู่แล้วสมบูรณ์อยู่ในตัวอยู่แล้วนะ กิเลสตายดับสนิท ไม่กำเริบเกิดขึ้นมาอีกนะ พวกเรานี่มันยังไม่ตายจริงอะเนาะ <laughs> พอเจอกระทบประสาทกันนะอ้าวเกิดขึ้นมาในใจอีกแล้วตัว ชอบตัวชังตัว กามตัวราคะอะไรเกิดให้เห็นเนี่ย นี่มันไม่ตายจริงเลยมัน มันเกิดขึ้นมา ผัสสะ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอะไรนี่แหละนะมันจะเกิดให้เราเห็นและอ่านใจตัวเองมันเกิดกิเลสแล้วไม่เกิดถ้าไม่เกิดก็คือมันดับ มันนิพพานมันศูนย์ เออกระทบกระทั่งไงภาษาไงก็ไม่เกิดได้เห็นนี่นี่คือตายสนิทแน่นอน นะ พวกเรายังไม่ถึงก็บำเพ็ญชำระล้างกิเลสต่อไป ครบแล้วนะสิบสองข้อเป็นไงฟังแล้ว น่าได้ น่ามีน่าเป็นไหม น่ากลัวโยมเล็กเป็นอาหารนี่น่ากลัวจังไม่อยากจะเอาหมดหมดสุข <laughs> หมดสุขโลกิยะ หมดสุขกิละหมดสุขโลกิยะมันก็หมดทุกข์ไปในตัว ไม่มีทั้งสุขโลกิยะแล้วก็ทุกข์ก็หมดไปด้วยนะ เออเนี่ยนี่คือระดับพระอรหันต์นะนะเออจิตนิพพาน สุดยอดเลยนะ ก็เอาสิ่งที่เราจะต้อง รู้เป้าหมายนะ คือมาล้างกิเลสก็โอ้ก็จบเลยนะ แต่ชีวิตเรายังอยู่เนี่ยทั้งอยู่อยู่แบบไม่ทุกข์อาจจะทุกข์ทางด้านสรีระขันธ์บ้าง ปวดหัวตัวร้อนเป็นเจ็บป่วยแล้วมันมันมันเป็นเรื่องของสรีระนะ แต่ที่กิเลสตัวร้ายตัวผีร้ายคือกิเลสเนี่ย มันไม่เกิดอีกตายเป็นนิพพานไป